เธอเพิ่งกลับจากการแข่งขันที่อเมริกา พร้อมกับข้อแนะนำของโค้ชจากมหาวิทยาลัยต่างๆ ที่สหรัฐว่าจะเข้ามหาวิทยาลัยในฐานะนักกอล์ฟต้องทำอย่างไร พบกับ Golf Star วันนี้ ต้นข้าวธัญพิชากองทอง
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวธมิชากองทองนะคะ ตอนนี้อยู่ชั้นม.5 โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยรามคำแหงฝ่ายมัธยมค่ะ
สวัสดีครับผมโปรพันธ์ครับพงษ์พิพัฒน์กองทองครับเป็นคุณพ่อน้องต้นข้าวครับ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำก็คือเราเห็นว่านักกีฬาต่างประเทศเขามีระเบียบวินัยค่อนข้างสูงมีความรับผิดชอบค่อนข้างสูงถ้าเราสามารถสร้างให้เด็กเราได้เร็วกว่าผมคิดว่าเราก็ไม่ได้เป็นสองรองจากใครเลย
คุณพ่อก็เป็นโปร และคุณลูกใกล้จะเป็นโปร
โปรแน่ๆเอางี้ดีกว่า มาเส้นทางนี้เลย แต่เดี๋ยวเราต้องมาคุยกันว่าเริ่มต้นกัน
แล้วอยากให้ลูกเป็นโปรไหมครับ
เป็นนักกอล์ฟยังไง
โปรพันธ์
ถ้าถามใจลึกๆใช่ไหมครับ
ครับ
คือน้องอยู่กับกอล์ฟมาตั้งแต่เด็กนะครับคือถ้ามันทิ้งไปมันก็รู้สึกเสียดายเหมือนกันอะไรเงี้ยครับถ้ามันมีโอกาสหรือในอนาคตข้างหน้าที่มันสามารถต่อยอดไปได้ก็อยากให้เขาไปถึงในสิ่งที่มันสูงสุดของกอล์ฟก็คืออาจจะเป็นโปรกอล์ฟไปก็ได้นะครับ
แล้วน้องต้นข้าวอยากเป็นโปรไหมครับ
ก็ตอนนี้คิดว่ามีความคิดที่อยากจะเป็นอยู่ค่ะ แต่ว่าก็ต้องตัดสินใจในอนาคตอีกที ตอนนี้ก็วางแผนว่าเรียนให้จบก่อนแล้วค่อยตัดสินใจอีกทีค่ะ
เรียนจบเนี่ยอายุเยอะแล้วนะ
ค่ะ
มันจะสายไปหรือเปล่าที่จะเป็นโปร
ไม่มีคำว่าสายค่ะ
ไม่มีคำว่าสายนี
นี่คือเรียน่จบหมายความว่าเรียนตกมัธยมใช่ไหม
อุ๊ย
แล้วใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยวจะตัดสินใจไปทางไหนเดี๋ยวเราได้คุยกัน
ครับ
อยากได้ทุนการศึกษา ในมหาวิทยาลัยที่สหรัฐอเมริกา ในฐานะนักกอล์ฟ แล้วไปแข่งขันที่สหรัฐอเมริกาที่เพิ่งกลับมาเนี่ย ไปแข่งขันในฐานะที่เขาเชิญหรือว่าได้สิทธิ์จากอะไรฮะ
ครับ คือจริงๆต้องเท้าความก่อนครับพอดี ของลูกสาวจะมีแข่งรายการที่เมืองไทยนะครับก็เป็นรายการ Optimist นะครับของเมืองไทยที่เป็นตัวแทนที่จะหาสิทธิ์ของนักกอล์ฟเนี่ยไปแข่งเป็นตัวแทนของทัวร์นาเมนต์ที่เมืองไทยไปแข่งต่างประเทศที่อเมริกานะครับ
ครับ
คือพูดง่ายๆคือสะสมคะแนนที่
ครับ
ใช่ใช่ครับใช่ครับแล้วก็น้องต้นข้าวก็ได้สิทธิ์ไปแข่ง
เมืองไทยให้ได้สิทธิ์โอเค
อืม
ที่อเมริกา
อืม
นะครับในช่วงวันที่ 26 ถึง 28 กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยครับ
อืม แล้วโปรพันธ์เขียนไว้ใน Facebook บอกว่า สังเกตเห็นว่ามีแมวมองจากมหาวิทยาลัยต่างๆมาดูเด็ก
ครับ ครับ
จากเอเชียเด็กที่เข้าแข่งขันเนี่ยไม่หลายประเทศนะฮะใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
เป็นยังไงฮะแมวมอง
แมวมองที่พูดนี้ก็คือเป็นโค้ชของมหาลัยนะครับก็จะมีทั้งที่เป็น
อืม
head coach แล้วก็มีที่เป็นผู้ช่วยโค้ชนะครับก็มาดูเด็กนะครับทีนี้ผมก็มีโอกาสได้พูดคุยกับโค้ชบางท่านนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็มีโอกาสได้พูดคุยกับผู้ปกครองที่อยู่ในก๊วนเดียวกันแล้วก็มีผู้ปกครองที่เป็นคนไทยที่นู่นด้วยก็มีโอกาสได้คุยแล้วก็สอบถามดูว่าเวลาโค้ชเขามาเนี่ยเขาทำอะไรบ้างเขาดูอะไรบ้างแล้วเขาจะเลือกใครเวลาเขามาดูเพราะว่าเวลาทัวร์นาเมนต์หนึ่งเด็กมันจำนวนเยอะครับ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นการเจาะจงว่ามาดูใครเนี่ยผมคิดว่าเขาน่าจะมีการเตรียมตัวหรือวางแผนก่อนว่า เขาจะมาดูใคร
หมายความว่าก็ทำการบ้านมาก่อนแล้ว
ในทัวร์นาเมนต์ ใช่ผมคิดว่าโค้ชที่เขาเข้ามาดูเด็กเนี่ยเขาจะต้องดูโปรไฟล์ของเด็กก่อน
อืม
ว่าเด็กคนนี้เป็นยังไงเป็นยังไงแล้วเขาก็ต้องมาเลือกว่าคนนี้คนนี้
อืม
เหมาะไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมแต่เห็นบอกว่าอยากจะแนะนำผู้ปกครองว่าโค้ชที่เขามาดูเนี่ยเขาจะดูความสามารถในเชิงกอล์ฟของเด็ก
ครับ
ในอะไรล่ะ คือในมิติหรือในความสามารถที่บางทีเนี่ยผู้ปกครองอาจจะไม่คาดคิดว่าเขา
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เออมันคืออะไรฮะ
จริงๆผมก็บางอย่างผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับเพราะ
เออ
ว่าจริงๆต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกที่ผมกับลูกไปแข่งพาลูกไปแข่งที่อเมริกาก็คือเหมือนเปิดประสบการณ์ใหม่เลยคือไม่รู้อะไรเลย
ฮะ ฮะ
สิ่งที่ผมรู้ก็คือผมจะพาลูกไปแล้วก็ไปแข่งแล้วก็ จะเหมือนกับไปสร้างโอกาสให้ลูกมากกว่าว่าลูกเรามีโอกาสที่จะไปแข่งต่างประเทศเพื่อสร้างโอกาสให้โค้ชเข้ามาดู
อืม
เพื่อเป็นแบบแนวทางที่เราจะไปเรียนต่อได้อะไรเงี้ยครับ
อืม
ทีนี้พอตกลงกันไปก็
อืม
เวลาได้ไปแข่งจริงอ่ะเราเห็นเยอะด้วยความที่เราเป็นสิ่งใหม่สำหรับเรา
อืม
ผมเป็นโปรด้วยแล้วผมก็ อยากจะหาข้อมูลด้วยว่าในอนาคตถ้าผมมีลูกศิษย์ผมจะต้องแนะนำลูกศิษย์ผมไปแบบนี้แบบนี้นะอะไรเงี้ยครับ
อืม ครับ
แต่ในมุมมองของผมเองผมคิดว่า คือถ้าผมไปครั้งนี้ผมได้ประโยชน์มากเพราะว่าผมเห็นหลายๆอย่างมาก
อืม
โดยเฉพาะเรื่องการเข้ามาดูของโค้ช
อืม
นะครับจากการพูดคุยบ้างแล้วก็จากการเห็นบ้างเนี่ยครับ
อืม
คือเวลาโค้ชเข้ามาดูด้วยความที่อย่างยกตัวอย่างอย่างลูกสาวไปนะครับ
อืม
คืออยู่ๆถ้าเราไปเลยโดยที่ไม่รู้ว่าอะไรเลยเราไปแข่งปั๊บ ปรากฏว่าผมเชื่อว่าไม่มีใครมาดูเรา
อื
สิ่งแรกก่อนเพราะเราเป็นใครก็ไม่รู้
ม อืม
อะไรเงี้ยครับทีนี้ผมก็ คุยกับลูกสาวแล้วก็ให้ ส่งเมล
อืม
ไปหามหาวิทยาลัยในละแวกที่เราจะไป
อืมส่งโปรไฟล์ไป
แข่ง ใช่ก็ส่งโปรไฟล์ไปครับ
อืม
ว่าเราเขียนจดหมายไปว่าเราจะไปแข่งรายการนี้นะ
อืม
วันที่เท่านั้นเท่านี้ถ้าคุณสนใจคุณก็
อืม
มาดูเราได้มาติดตามเราได้อะไรเงี้ยมา
มาคุยกัน มาดูตัวมาดูตัว
ดูผลงานอารมณ์
อืม
ว่างั้นนะน้องนั้นนะสเกลมาแล้ว
ประมาณนั้น ใช่ ใช่ครับ
แล้วมาไหม แล้วมีโค้ชจากมหาวิทยาลัยมาคุยกับต้นข้าวบ้างไหม
มีค่ะหลังจากแข่งเสร็จก็มีโค้ชเดินมาคุยบ้างแล้วก็มีโค้ชทักmessage มาว่าเดี๋ยวจะขอนัดคุยหลังจากแข่งเสร็จด้วยค่ะ
แล้วเขานัดหรือยัง
นัดเรียบร้อยแล้วค่ะ
เหรอครับ
ค่ะ
คือมาเนี่ยมาเยอะเลยนะพวกนี้จริงๆเขาจะ
ใช่ครับ
ปรากฏตัวไม่ปรากฏตัวจะบอกเราไม่หลากหลายมหาวิทยาลัยเลยล่ะเพราะดังๆเยอะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถือว่าได้ประโยชน์มากหลายแห่งไหม
หลายแห่งอยู่ค่ะ
หลายแห่งอยู่เรียกว่าเขาสนใจน้องต้นข้าวจะให้เข้าไปเรียนและเป็นนักกอล์ฟของมหาวิทยาลัย
ครับประมาณ
ปีไหนเนี่ยที่จะเข้า
ปี
มหาวิทยาลัย
2024ค่ะอีก2 ปีค่ะ
อีก2 ปี
ครับ
แล้วตอนนี้วางแผนยังไงไว้ สำหรับที่จะเข้ามหาวิทยาลัยหลังจากที่ทางโค้ชเขาได้นัดคุยกับเราแล้ว
จริงๆโค้ชก็มีหลายมหาวิทยาลัยนะครับที่
อืม
ครับ
message มาแล้วก็มีคุยผ่านทาง
อืม เข้าใจ
ซูมระบบซูมอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีคุยผ่าน
ทางซูม
อ๋อคุยกันดังเห็นหน้าเลย
ใช่ใช่แล้ว
เห็นหน้าเลย
นะครับ
ในทัวร์นาเมนต์ที่ไปแข่งก็มีแข่งเสร็จก็ขอคุยก็มี
ครับ อืม
อืม
แต่ที่ผมประทับใจที่สุดก็คือ <coughs> เขาเดินมาดูมากกว่า
อื
นะครับคือเราส่งเมลไปแล้วเขาโอเค
ม
แต่เขาไม่ได้บอกว่าเขาจะมาดูเรา
อ่า
บางที่เขาก็บอกเขาจะมาดูเรา
อ่า
แต่ครั้งแรกผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาดูเราเพราะว่าในกวนมันมีอยู่ 3-4 คน
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นก็เห็นตามตามตามตลอด
อืม
สิ่งที่เห็นชัดเจนก็คือเขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา ถ่ายวิดีโอลูกตอนที่แข่งอะไรเงี้ย
อ่า
อืม
ก็เลยมั่นใจว่าเขาน่าจะมาดูลูกเรา
อื
หลังจากนั้นเขาก็เดินตามไปสัก
ม
5-6 หลุมแล้วเขาก็แยกไป
ครับ
พออีกวันหนึ่งก็เป็นคนเดิมมา
อืม
อืม
เขาก็เดินตามอีก
ตามถ่ายอีก
ใช่ครับเขาก็เดินดูเดินอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
หลังจากจบแข่งเขา ก็มีขอคุยนะครับแล้วบางที่หลังจากแข่งแมตช์แรกเสร็จ
อืม
ก็ส่ง message มาหาลูกสาวอย่างเงี้ยครับว่า
อืม
congratulation ด้วยนะที่ได้อันดับเท่านี้ตีดีด้วยนะอะไรเงี้ยได้ hole in one ด้วยอะไรเงี้ยครับ
มีโฮลอินวันด้วย
ค่ะคนโฮลอินวันในการแข่งค่ะ
เออวันไหน
วันที่2ของการแข่งที่ฟลอริดา
วันที่ 2ของการแข่งที่ฟลอริดา
ใช่ค่ะ
ใช่แล้ว
นะแล้วผลงานเป็นยังไงอันดับเท่าไหร่
จบอันดับที่3ค่ะ
จบอันดับที่ 3
โหไปครั้งแรกได้ที่สามนี่เก่งนะหมายว่า
ครับ
บรรยากาศสนามอะไรที่อเมริกามันแตกต่างอะ ไหนถ้าให้อยากให้ต้นข้าวเนี่ย เล่าให้ฟังหน่อยสิว่าเราไปแข่งเรารู้เลยเขาจะมาดูเราด้วยแล้วเราก็ต้องการสร้างผลงานด้วยตื่นเต้นไหมเห็นไหมว่าใครมายังไง ไหนเล่าบรรยากาศหน่อยสิ
ค่ะก็ตอนแรกที่ตีอยู่นะคะก็พอเห็นมีคนเดินตามเราก็จะรู้เราก็จะมองอยู่ว่าคนนี้คือใครอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอเราเห็นแบบสีเสื้อสีโลโก้บนหมวกมันทำให้เรารู้ว่าอ๋อเราส่งเมลไปหาคนนี้แล้วเขาก็มาเดินตามดูเราค่ะ
อืม
แล้วก็ตอนความรู้สึกหนูตอนนั้นก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็รู้สึก กดดันนิดนึงค่ะแต่ว่าก็รู้สึกดีที่เวลาเดินผ่านเขาแล้วเขาก็ยิ้มแล้วก็ให้กำลังใจด้วย
อืม
คือถ้าเผื่อเข้ามหาวิทยาลัยใหญ่ได้เนี่ยโอ้โหโปรแกรมเขาดีๆเยอะนะ มีมหาวิทยาลัยใหญ่ๆอันไหนที่มาคุยบ้างไหม
ตอนนี้มีOhio State ค่ะ
โอ้ Ohio State นี่แจ็คนิคลอสนะ
อ่า
อ่า
อ่าอ่า
มี Georgia State ค่ะ มีUniversity of Florida ค่ะ
โอ้ฟลอริดานี่ก็เก่งๆเยอะโค้ชเก่งๆเยอะ
แล้วก็มีUniversity
อืม
of Delaware ด้วยค่ะ
แล้วพวกแคลิฟอร์เนียมาไหมไอ้พวก USC UCLA เลยี
ม San Diego ค่ะ
เอ้ยใช่ ไหมใช่ไหม
San Diego State ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วจะมีแก๊งพวกมหาวิทยาลัยเท็กซัสแถวๆนั้นด้วย
ครับ
แล้วต้นข้าวเลือกเอาไว้ในใจหรือยัง
ตอนนี้มีอยู่บ้างค่ะ แต่ว่าก็ต้องดูแบบองค์ประกอบโดยรวมแล้วก็ค่อยตัดสินใจอีกทีค่ะ
ก็ศึกษาของแต่มหาวิทยาลัยด้วย
ใช่ค่ะ
ดูรุ่นพี่ที่เขาไปด้วยอย่างพวกพี่แพตตี้พี่อุ๋ยอะไรพวกนี้
อืมอืม
ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อืมไม่เลว
คือไปมันต้องดูประวัติน่ะไอ้ที่นี่นี่จบมาเป็นโปรกี่คนโปรแกรมสนามกอล์ฟเป็นยังไงแล้วกลับมาเมืองไทยแล้วเนี่ย
ใช่ ครับ
แล้วเขา ที่มีประสบการณ์ที่เคยบอกรายการเรานะเวลากลับมาเมืองไทยแล้วเนี่ยเขาก็ยังติดต่อมาเรื่อยๆก็เป็นอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ครับ
ยังเป็นอยู่ค่ะ
แล้วเขาคุยว่าไงไหนลองคุยคุยเลยซิว่าเขาคุยอะไรยังไงเพราะว่าขณะนี้คนกำลังชมกันอยู่เนี่ยแปลว่าเราเข้าตาแล้ว เขาติดต่อหรือเขาติดต่อมาจีบเรายังไงเอางี้ดีกว่า
อืม
ก็หลังจากที่หนูกลับมาก็มีโค้ชเขาก็ทักมาชวนคุยอยู่บ้างค่ะว่า
ครับ
กลับมาเป็นยังไงบ้าง แบบว่าดีใจด้วยที่แบบว่าอยู่กลับบ้านโดยเอ้ยถึงบ้านโดยสวัสดิภาพอะไรเงี้ยค่ะแล้วเขาก็ถามว่ามีทัวร์นาเมนต์แข่งอีกไหมเขาจะรอติดตามอะไรเงี้ยค่ะ
อืม พวกนี้เขาดูนะ
อืม
ใช่ครับ
อย่างหนึ่งที่เวลาไปเนี่ยเวลาได้คัดเลือกเวลาเราได้ ranking จากเมืองไทยไปเนี่ยเขาก็เชื่อแล้วเมืองไทยสมัยนี้นะ
ครับ ครับ
มาจากเกาหลีมาจากไทยเนี่ยไม่ใช่ธรรมดา
อืม
ใช่ครับ
ใช่ไหม
แล้วขั้นตอนต่อไปมันจะเป็นยังไง
เออเออ
ก็ถ้า สมมุติว่านะครับถ้าสมมุติว่า
เออ
ลูกมีโอกาสได้ไปเรียนต่อที่อเมริกา
เออ
นะครับ
คือเขาคัดแล้วล่ะเขา
อ่าครับคือคอม
เมลมาบอกแล้วว่าให้ไปรายงานตัวเท่าเมื่อนั้นเมื่อนั้น
อ่า อ่า ครับก็ step ต่อไปก็คือถ้าเกิดเรา commit ช่วงแรกมันก็คือเป็นการ commit ด้วยวาจาก่อน
อืม
อ่า
นะครับหลังจาก commit จริงๆก็คือน่าจะเป็นช่วงม.6 มากกว่าเพราะตอนนี้ต้นข้าวอยู่ม.5 ครับ
อ่า
คือปีสุดท้ายแหละ
ก็คือปีสุดท้าย
แล้วเขารู้ไหม ว่าพ่อเนี่ยเป็นโค้ชช่วยคือมันช่วยไงหมายความว่าเติบโตมาจากตระกูลกอล์ฟเนี่ยเขามีการสอบถามคุยอะไรกับโค้ชไหม
เขาคุยกับลูกสาวมากกว่าว่า
เออเออเขาคุยว่าไงเกี่ยวเรื่องคุณพ่อมีไหม
ก็ตอนที่คุยกันครั้งแรกค่ะโค้ชเขาก็จะถามเกี่ยวกับประวัติเราคร่าวๆอย่างเงี้ยค่ะว่าแบบคุณพ่อคุณแม่ทำงานอะไรอะไรเงี้ยค่ะเราแบบเล่าว่าพื้นเพกอล์ฟว่าเราเริ่มเล่นกอล์ฟได้ไงอะไรเงี้ยค่ะหนูก็เริ่มเล่าไปว่าหนูเริ่มเล่นตอนนี้เท่านี้แล้วก็คุณพ่อเป็นโปรอะไรเงี้ยค่ะ
เออ อ่า
โค้ชเขาก็ถามประมาณว่าเคยตีกอล์ฟกับคุณพ่อบ่อยไหมอะไรเงี้ยค่ะถามว่าเวลาตีกอล์ฟกับคุณพ่อแล้วใครชนะอะไรเงี้ยค่ะ
ประมาณนั้นก็เหมือน
เขา
friendly มากกว่าครับเขาคุยใช่ครับ
เขาอยากจะรู้จัก เป็นการส่วนตัว
อยากจะคุย
ต่อไปเนี่ยปม.6 เนี่ยคราวนี้มีเชิญไปเจอไปที่นู่นเลยล่ะ บางทีเขาให้ไปกันเพราะตามที่เรา
เราได้สิทธิ์
เคยสัมภาษณ์คนอื่นมาที่เคยไปอ่ะก็ไป
ครับ ใช่ครับ
visit ที่ไหนคราวนี้ตาเราบ้างถ้าเผื่อเราแน่จริงนะอันนี้ต้องเราต้องแน่จริงนะ
ใช่ ครับใช่ครับ
เพราะต้องซ้อมเยอะแล้วคุณพ่อวางแผนไงก่อนหมายความว่าในช่วงนี้เราต้องฝึกฝนอะไรยังไงเพื่อให้เข้าตาแล้วก็พร้อมไป
ครับ
NCAA นั่นนี่นั่นไม่ใช่ธรรมดานะเป็นไง
ใช่ครับใช่ครับจริงๆ
เตรียมไงครับ
จริงๆหลังจากกลับมาก็มีคุยกับลูกนะครับว่าเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างอะไรบ้าง
อืม
สิ่งแรกก็คือเราตั้งเป้าก่อนว่า เมื่อเรามีโอกาสได้ปีนี้เพิ่งไปมานะครับผมก็อยากให้ลูกมีโอกาสได้ไปอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
นะครับแล้วก็ใช่ครับไปแข่งที่อเมริกาอีกปีหน้านะครับ
ไปแข่งอีก ครั้งหนึ่ง
อืม
แล้วก็ช่วงคือพอเราไปที่อเมริกาสิ่งที่เราเห็นชัดเจนคือ นักกีฬาที่อเมริกาครับ
เป็นไงเป็นไง
คือแต่ละคนไม่ใช่แบบ เป็นพื้นๆนะครับก็คือพูดง่ายๆคือค่อนข้างเก่งนะครับ
เตรียม
เด็ก
อืม
ตัวมาดีเลยนะ
แต่ละคน คือเดินเข้าสนามเนี่ยในมุมของผมคิดว่าโปรครับ
อืม
อารมณ์คือมองนักกีฬาของประเทศอื่นก็คือ ผมว่าน้องๆโปรได้เลยเพราะว่า
มาแบบลูซี่ลีเลย
ใช่คือ เวลาที่เขาซ้อมเขาอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างเช่นบางทีแดดมันก็แรงในช่วงซัมเมอร์ที่เราไปคือเราใส่แขนกุดแล้วกระโปรงสั้นแล้วก็แบบเหงื่อมันแผลบแล้วแขนขาดูมีกล้ามเนื้อแบบ
อืมอืม
อืม
เหมือนคืออารมณ์เหมือนฟิตเนส
อ่า
คือก็นั้นแสดงว่าพวกนี้เขามีการทำฟิตเนสหรือมีการเตรียมตัวร่างกายเพราะว่าเด็กคลาสเนี้ยก็คือ ไปแข่งคือลากถุงเองหมดเลย
อ่าถูกต้อง
ใช่เพราะฉะนั้นแข่งก็คือแมตช์แต่ละแมตช์มัน3วัน
อืม
เพราะความแข็งแรงแล้วก็มีรอบ practice ด้วยแล้วก็มีซ้อมเองด้วยเพราะฉะนั้น
อืม
อาทิตย์หนึ่งอย่าตีกอล์ฟประมาณ5วันได้เพราะฉะนั้นความแข็งแรงก็เยอะก็
ครับ
อืม
เลยกลับมาคุยกันว่าเอ้ยเราจะวางแผนก็คืออาจจะต้องมีเรื่องของฟิตเนสเข้ามาช่วยนะครับแล้วก็วางแผนการเล่นดีๆหน่อยนะครับ
อืม อืม
ถือถุงเอง
แบกถุงเองลากถุงเองครับประมาณนี้
อืม
ต้องลากถุงเองนะเพราะว่าตอนเรียนมหาวิทยาลัยก็ไม่มีแคดดี้นะต้องลากถุงเองหมดเลยเพราะฉะนั้นเรา
ใช่ครับ ใช่
แล้วสนาม
ต้องพร้อม
ต่างจากบ้านเรามากไหม
เออ
แล้วแต่ที่ค่ะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ แฟร์เวย์จะเรียบกรีนจะเรียบแล้วก็ไม่ค่อยมีทรายอะไรบนกรีนเท่าไหร่ค่ะแล้วก็ รับจะยาวมากๆค่ะยาวยิ่งกว่าที่ไทยค่ะ
อืม ซึ่งก็ต้อง
รูปแบบการเล่นผมว่ามันท้าทายมากกว่า
แล้วกอล์ฟเนี่ยตอนเนี้ยหนูเก่ง เก่งอะไรเก่ง
ลูกสั้น
ลูกสั้นเก่งลูกไดรฟ์หรือ
ร้อย
approach ขึ้นกรีน
จุดแข็งจุดแข็ง
จุดแข็ง
จุดแข็งของหนูที่หนูคิดว่าน่าจะเป็น driver ค่ะ
อื
นึกว่าตอบว่าลูกพัด
ม carry เท่าไหร่ผมไม่หนึ่งเนี่ย
น่าจะเป็น driver เพราะว่าโค้ชที่อเมริกาที่ฟลอริดาครับเขาคอมเมนต์มายิงโดยตรงว่า
ครับ
คือที่ฟลอริดาเนี่ย จริงๆลูกสาวไม่ได้ส่ง
อืม
เมลไป
ครับ
อืม
แต่เขามาตามนะครับ
พอดีเขาเห็นละ
แล้วก็ถามว่าเวลาคุยผ่านซูมเนี่ยเขา
แวบ
เขาทำไมสนใจเขาบอกว่าชอบที่อยู่ตีไกลอย่างเงี้ยครับ
อ่า
เพราะเขาเดินตามเพราะว่าอยู่ตีไกล
ถือไม่ไกลอ่ะอยู่ในระดับ
ไกล
NCAA ไม่ได้อ่ะ
ใช่เท่าไหร่จ๊ะแคลรี่เท่าไหร่จ๊ะ
เพราะ NCAA
สองเท่าไหร่
แคลรี่น่าจะ26 2ประมาณนั้นได้ครับ
โอ้ 26นี่ก็สุดยอดแล้วครับ
คือ26นี่ก็คือเฉลี่ย LPGA แหละ
ดีกว่าคนใน LPGA แล้วครับนี่แสดงว่าตีไกลมากเลยนะ
ต้องตีไกลไว้ก่อนต้องตีไกลไว้ก่อน
ใช่
แล้วยังจะไกลอีกเพราะตอนนี้อายุ16
ค่ะ
แล้วเขามีการติชมเรื่องวงสวิงเราไหม อะไรทำนองนี้ไหมมีพูดถึงเรื่องของเทคนิคลูกอยู่เทคนิคดีนี่เรื่องนั้นเรื่องมีบ้างไหมครับ
ถ้าคุยกับผมมีครับแต่แล้วก็คุยกับลูกก็มีอย่างโค้ชเขาก็แนะนำว่าลูก
เออเออเขาคุยยังไงเขาคุยยังไง ครับ
you โอเค เรื่องสวิงโอเคดีมากแล้วก็เรื่อง
อืม ครับ
drive โอเค แล้วก็อาจจะมีปรับเรื่องเหล็กนิดหน่อยอะไรเงี้ยเขาก็จะมีบอกนะครับแล้วก็ลูกสั้นเติมเพิ่มไปรับรอง you โอเคเลยอะไรเงี้ยครับก็จะมีคุย
อ๋อพูดอย่างนี้ดี
ใช่ครับ
เธอพูดทีเดียวแล้วหายไปเลยนี่ไม่ใช่นะ
ใช่เขาผมว่าเขาก็โอเคถ้าเขาพูดขนาดนี้กับเราแสดงว่าเขาก็โอเคค่อนข้างจะให้ความสนใจและค่อนข้างจะหวังดีเนาะอะไรอย่างเงี้ยครับในความคิดผม
ครับ ผมว่าช่วงนี้เขาจะตามมาแล้ว ตามผลงานหน่อยแล้วก็กะจะดูตัวอีกทีตอนปลายปีหน้าเนี่ยแหละเขาก็
ครับ
จะเข้ามหาวิทยาลัยแล้วนี่อีกปีเดียว
ใช่ครับใช่ครับ
กลับมาเตรียมตัวยังไงคือเรารู้สึกไหมว่ากลับมาเฮ้ยเราเป็นอีกคนหนึ่งแล้วเราต้องเอาแล้วฮึดรู้สึกอย่างนั้นไหมรู้สึกเล่าให้ฟังสิเฮ้ยเราต้องฮึดแล้วเปล่าหรือไง
ค่ะก็รู้สึกว่ากลับมารู้สึกว่าตัวเองมี passion กับกีฬากอล์ฟมากขึ้นค่ะรู้สึกว่าตัวเองมีสมาธิแบบ concentrate แล้วก็ตั้งใจซ้อมมากขึ้นค่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันก็
สิ่งที่โปรพันธ์กับน้องต้นข้าวอธิบายให้ท่านผู้ชมได้ฟังในวันนี้ก็คิดว่าจะเกิดประโยชน์สำหรับผู้ปกครองที่จะนำลูกไปเรียนที่สหรัฐอเมริกาโดย เป็นนักกอล์ฟนะฮะไปได้ทุนซึ่งก็มีหลายมหาวิทยาลัยให้ทุนอยู่
ครับ
นะครับแล้วก็ขอให้โชคดีด้วยสำหรับน้องต้นข้าวนะครับอยากให้กองเชียร์เชียร์น้องต้นข้าวติดต่อเชียร์ผ่านทางไหนช่วยบอก
อ่า
ท่านผู้ชมหน่อยเชิญครับ
กล้องตัวบนนั่นเลยครับ
ช่องกล้องตัวบนนะครับ
น้องต้นข้าวฝากเลยครับ
ค่ะก็ฝากติดตามผลงานการแข่งของหนูด้วยนะคะธัญพิชากองทองนะคะสามารถ ติดตามผลงานต่างๆคลิปวิดีโอต่างๆของหนูได้ทาง Instagram ธัญพิชชา.กอล์ฟนะคะ
แล้วทางคุณพ่อครับฝากให้ทางครอบครัวนี้ ที่มีลูกๆอยากเล่นกอล์ฟเนี่ยในฐานะ เป็น โค้ชและมีลูกที่ไปได้ไกลขนาดนี้
สอนอยู่ที่ไหนนะ
มีอะไรครับ
สนามไดนวลจันทร์ครับ
อ๋อสนามได้นวลจันทร์นะครับ
เดี๋ยวมีคนไปปรึกษาเยอะเลยครับฝากหน่อยนะครับ
<laughs> ก็ จริงๆผมก็พูดในนามของผู้ปกครองคนหนึ่งนะครับที่เป็นครั้งแรกสำหรับการเปิดประสบการณ์จริงๆผู้ปกครองหลายคนผมเชื่อว่ามีประสบการณ์ได้ไปต่างประเทศพาลูกไปแข่งพาลูกไปหาที่เรียนเยอะนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำก็คือ พอไปแล้วเราเห็นว่า นักกีฬาต่างประเทศเขามีระเบียบวินัยค่อนข้างสูงมีความรับผิดชอบค่อนข้างสูงเพราะสิ่งพวกนี้
อืม
ถ้าเราสามารถสร้างให้เด็กเราได้ เร็วกว่า ผมคิดว่าเราก็ไม่ได้เป็นสองรองจากใครเลยนะครับ เพราะเด็กไทยที่นู่น ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะครับ ต่างชาติหรือโค้ชส่วนใหญ่เขาชอบ Thai girl
อืม
เขาบอกว่า Thai girl ส่วนใหญ่ ตีไกลไม่ว่าจะเป็นแพตตี้โปเมที่เขา
อืม
อืม
รู้จัก
อืม
เขาบอกว่า Thai girl ค่อนข้างตีไกล เพราะฉะนั้น Thai girl จะถูกมองเป็นสิ่งแรกก็คือความน่าสนใจก็คือการตีไกลก่อน
อืม
อืม
แล้วเขาบอกว่าเวลาตีไกลมันสามารถ มันไม่ได้สร้างแบบต้องใช้เวลา
อืม
คือมันมีติดตัวอยู่แล้ว มันสามารถต่อยอดสิ่งอื่นได้ ลูกสั้นมันพัฒนาได้
ครับ
แต่ตีไกลมันต้องใช้เวลาพอสมควรที่จะทำให้ตีไกล
อืม
นะครับ มันก็เป็นผลดีนะครับ
ครับ
ก็ฝากกับผู้ปกครองไว้
ครับ
นะครับ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณโปรพันธ์นะครับขอบคุณน้องต้นข้าวนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดี
แล้วก็ขอ
ขอบคุณครับ
ครับ
ให้โชคดีทั้งสองท่านนะครับขอบพระคุณ
ที่ให้เกียรติ
ครับผม
มากครับขอบพระคุณสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับครับ